สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Honda CRV นะครับ ในราคาถูกๆเพียงแค่ 89,000 บาทนะครับ เป็น CRV ปี 03 ครับผม ขายตามสภาพเลยนะครับ เครื่องดีครับผม มีตำหนิตรงสีภายนอกต้องทำนะครับ ตีเป็นเก็บงานนะครับ ขายถูกๆครับผม ราคาเพียงแค่ 89,000 บาท เป็นรถบ้านนะครับ ภาษี 64 เอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรเจ้าของผมลงที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ดูสภาพตอนรอบๆก่อนนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับผมไม่มีชนครับ ห้องเครื่องสวยสะอาด ไม่มีริ้วรอยกันชนเลยนะครับ คันหน้าคันข้างสวยๆครับ ภายในยังสะอาดนะครับ เบาะหนัง เป็นกระจกไฟฟ้าหน้าต่างไฟฟ้าครับผม ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ